สวัสดีรุ่น วันนี้จะพามาดูร้อยสิบสองพันยี่สิบเอ็ดบ้าพลัง กับฝาสูบงานสองวาล์วมาดูนี่ ดูใกล้ๆเลย ถ้าเรื่องฝาสุพรรณไม่ธรรมดาบอกอยู่แล้วบอกเลยนี่เป็นฝาวาล์ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามกับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่สำหรับร้อยสิบไอ เนี่ย เวลาทำฝาเนี่ยแนะนำเลยว่าเอา port เดิมมาทำเพราะมันจะควบคุมง่าย เดี๋ยวให้ดูความตึงของหลอดนี้ โอ้นี่ตึงไปไม่ออก นะ โอ้โห ตึงเปี้ย อีกทีก็ได้ ซึ่งเป็นงานเจาะหลอด ซี เอ็น ซี สไตล์สุพรรณบุรีแล้วครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หลังวาล์วตรงแน่นอน overlap สวยๆ ซึ่ง การจัดวางวาล์วก็จะเป็นสไตล์ของสุพรรณบุรี ฝาแบบนี้ ซื้อขาดอยู่ สองพันห้าร้อย บาท ฝาแท้ทำนะ ถ้าส่งฝา standard มาสับสภาพสวยๆเหมือนกันก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะจิโกสำหรับสาย ร้อยสิบ บ้าพลัง สองวาล์วจัดให้แล้วกับแลบสวยๆแบบนี้ ตามนี้ อยากแรงต้องลงทุนจิโก